ทั้ง 4 รอบเนี่ยเขาชนะแต้มขาด 10 แต้มทั้งนั้น แล้วก็มอบถ้วยนักกีฬายอดเยี่ยมประจำรุ่นแมตช์นั้นมาให้
ครั้งแรกเลยที่เรารู้ว่าเขาต้องไปเข้าค่ายอ่ะ เขาบอกว่าหนูทนได้หมดที่ซ้อมน่ะหนักไม่หนักแต่หนูทนได้ เราก็ถามครูคนแรกเลยว่าจำเป็นเหรอคะเราไม่เอาลูกไปได้ไหม เขาบอกไม่ได้ครับ กรณีของมิวสิกอ่ะผมขอละกันแม่ เขาว่าไปได้ คือเราก็ได้ลูกชายคนหนึ่งเรากลับมานะที่แบบแข็งแรง เราก็เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของเขา
ต้องแข่งกับตัวเองไม่แข่งกับคนอื่น มีสมาธิ ไม่หวังผลตอบแทนเลย
ครั้งแรกที่ไปแข่งต่างประเทศแล้วก็ได้เหรียญทองกลับมา ก็ดีใจมากๆค่ะ
ก็ตอนผมแข่งก็คือผมได้รำคู่กับพี่ครั้งแรกครับ พอผมชนะปุ๊บผมดีใจมากที่ ผมรำคู่แล้วผมทำได้ครับ
ที่ชัดเจนในเรื่องของครูต่อเขามาโฟกัสน้องมิวสิกในเรื่องของพูมเซ่นะครับ ประจวบเหมาะเขาได้ไปแข่งขันในต่างประเทศนะครับ ที่มาเลเซียเป็นแมตช์แรกในชีวิตของเขา ในต่างประเทศต้องบอกนิดนึงว่าการแบ่งรุ่นการแข่งขันจะไม่ค่อยเหมือนเมืองไทย ต่างประเทศเนี่ยเขาจะตัดรุ่นค่อนข้างชัดเจนในรุ่นของ ตามระดับสากล รุ่นเด็กสุดเนี่ยจะอายุ 14 ปีลงมา ตอนนั้นมิวสิกอายุ 9 ขวบก็ได้ไปแข่งขันที่มาเลเซียเป็นครั้งแรก มีคู่ต่อสู้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิด 15-16 คน รอบแรกคัดเหลือ 10 คน คะแนนเขามาเป็นอันดับ 3 เข้า 1 ใน 10 แต่เป็นอันดับ 3 นะครับ มีเด็กไทยลงแข่งด้วยอีก 3 คนนะครับ แต่พอรอบชิงชนะเลิศใน 10 คนที่หาที่ 1 เนี่ย ที่ 1 2 3 เท่านั้นเนี่ย คะแนนเขากลับมาเป็นที่ 1 แล้วเขาก็ได้เหรียญทองประเภทเดี่ยวกลับมา แล้วก็ลงแข่งประเภททีมกับรุ่นพี่ก็ได้เหรียญเงินกลับมาด้วยเป็นครั้งแรกที่เดินทางไปต่างประเทศและกลับมา ในฐานะ2เหรียญของพูมเซ่คือ1เหรียญทองประเภทเดียวและ1เหรียญเงินประเภททีมนะครับ
ฉะนั้นผมมั่นใจเหมือนกันว่ายังไงเขาติด1 ใน 8แน่นอน รอบสุดท้ายเนี่ยครับบีบหัวใจมากเหมือนกันเพราะมีแต่แชมป์เพราะว่าตอนนี้มันตัดหางกะทิออกละเหลือแต่หัวกะทิมันเริ่มเข้มข้นมันเริ่มเคี่ยวกันละ คะแนนต่างกันมันไม่เยอะอย่างที่เราคิดแล้ว ฮะแต่สุดท้ายน้องก็ทำได้เหมือนกัน
ตอนที่รำเนี่ยบอกว่าต้องใส่แรงที่สุดต้องให้รำพร้อมพี่อย่างเงี้ยครับ ต้องแข่งกับตัวเองไม่แข่งกับคนอื่นรำอย่างเดียว มีสมาธิ ไม่หวังผลตอบแทนเลย
ภูมิใจเพราะว่าเป็นถ้วยโล่แรกที่เราแข่งคู่ผสมแล้วได้แล้ว ดีใจมากๆแล้วก็เป็นแมตช์ที่พระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ แล้วก็พร้อมมากแล้วก็ รำแล้วได้ดีใจมาก ความตั้งใจของหนูหนูอยากได้ สายดำดั้งสุดท้ายค่ะคือดั้ง11อยากได้มากแต่เราก็คือตอนนี้เราอยู่ดั้ง1เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ
ถามว่าการตัดสินใจเลือกพูมเซ่แล้วจะทำให้ สิ่งที่เรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งในเรื่องของสายดำที่ดั้งที่สูงขึ้นไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับเพราะว่าการสอบสายดำในแต่ละดั้งที่เลื่อนสายขึ้นไปเนี่ย เขาดูหลายๆอย่าง วุฒิภาวะของเด็กการคิดของเด็กการตัดสินใจประเภทแพทเทิร์นท่ารำ ศิลปะเทคนิคการต่อสู้อะไรทุกอย่างผมเชื่อว่าเด็กที่ยังเรียนและเป็นนักกีฬาจริงจังเนี่ย เขาไม่ขาดคุณสมบัติพวกนี้แน่นอนมันก็ยังมีโอกาสที่จะทำตรงนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ เป็นแมตช์ของอาจารย์ณัฐกรวันนั้นเขาเตะทั้งหมด4รอบ ทั้ง4รอบเนี่ยเขาชนะแต้มขาด10แต้มทั้งนั้นก็ได้เหรียญทองกลับมาแล้วอาจารย์ณัฐกรเขาก็มอบถ้วยนักกีฬายอดเยี่ยมประจำรุ่นแมตช์นั้นมาให้ หลังจากที่ เข้ามาอยู่ที่เพชรสยามยิมผ่านขั้นตอนการสอบอะไรแล้วนะครับ อยู่ดีครูเขานัดเลยว่าอาทิตย์นี้จะพาไปแข่งภูมิเซ่ท่าลำ ก็พาไปแข่งที่มหาวิทยาลัยเอแบคจำได้เลยว่าก่อนลงแข่งเนี่ยครูเขาเดินมาถามว่าครั้งแรกใช่ไหม เขาก็ยักหน้าว่าใช่ แล้วเขาลงไปเขาก็ ทำได้ดีระดับหนึ่งก็ได้เหรียญเงินมา ผมว่าแมตช์ที่เขาฉายแววจริงๆแล้วคุณครูเขาเห็นก็คือแมตช์ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตอนนั้นเขาลงทั้งสองประเภทต่อสู้และ ท่าลำเขาคว้าเหรียญทองได้ทั้งสองประเภทเลยก็คือต่อสู้ด้วยภูมิเซ่ด้วย แมตช์นั้นก็เป็นแมตช์ที่ มิวสิกเขาเป็นที่กล่าวขวัญในบรรดาพี่ๆมากในยิมเพชรสยามว่า มีละมีตัวที่แบบเจ๋งรองจากรุ่นพี่มาอีกแล้ว แล้วแมตช์นั้นเองครูต่อเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมองแววเขาแล้วเขาก็มายืนยันกับพ่อกับแม่เองว่า น้องไปภูมิเซ่ได้
แต่สิ่งที่ผมมั่นใจหลังจากได้แชมป์ประเทศไทยคือหลังจากนั้นอีกสักประมาณ 6 เดือนผมพาเขาออกต่างประเทศทันที เพื่อพิสูจน์ว่าน้องเขาเป็นเพชรจริงๆหรือเปล่า ที่ประเทศมาเลเซียรายการ CK International Taekwondo Championship ซึ่งมีเกาหลี ออสเตรเลีย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซียเข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับแมตช์นี้เนี่ยความยิ่งใหญ่ของมันคือจัด 2 ปี 1 ครั้ง ออสเตรเลียส่งมาประมาณเกือบ 200 คน มีประเทศไทยของเราไปกันทั้งหมดประมาณ 60 น้องมิวตอนนั้นเนี่ยน้องมิวอายุประมาณ 10 ขวบ น้องมิวลงรุ่น 11-13 ปี ต้องสู้กับเด็กที่โตกว่า
ครั้งแรกเลยที่น้องเขาเรียนเทควันโดเนี่ยแม่ไม่ให้เรียนเลย มันพอฟังแล้วมันโหดอ่ะ เพราะว่าเราเห็นมาตลอดคือมีเตะมีต่อยแล้วเตะเนี่ยจะต้องเตะหัวถึงจะได้แต้มสูง